ครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เรื่องนิวรณ์ห้าข้อสามต่อจากพยาบาท ขอเชิญผู้ใฝ่ใจในธรรมะ ที่ต้องการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร รับฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองเป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกคนนะ ก็ต่อ คราวที่แล้วเราผ่านนิวรณ์ห้า ข้อหนึ่งข้อสอง ละกามละพยาบาท ทีนี้ข้อสามก็ทินมิทะ มันสืบเนื่อง จากพระสูตรเนี้ยมาจากสามัญญผลสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่เก้าข้อหนึ่งร้อยห้าสิบ หน้าสี่สิบแปด สามัญญผลสูตร คือความที่เราปฏิบัติธรรมเห็นประจักษ์ยังไง พูดง่ายๆ คือเราปฏิบัติธรรมเนี่ย หรือเรามาบวชเนี่ยมันเห็นประจักษ์ยังไง นะ ก็ อาชาติพระเจ้าอชาตศัตรู พระราชาแคว้นมคธพระนามว่าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร นะ มีอมาตย์รอบล้อมประทับนั่งที่ปราสาทชั้นบน ท้าวเธอก็เปล่งอุทานว่า เออ ราตรีนี้สว่างไสวรื่นรมงดงามน่าชื่นชมยิ่งนัก เป็นฤกษ์ดียามดีแล้ว เราควรจะไปหา นักบวชที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ไหนดี นะก็ถามในที่ประชุม มหามาตย์ต่างๆก็ทูล ขอเดชะ ราชอมาตย์ผู้หนึ่งกราบทูลขอเดชะ ครูปุรณกัสสปะเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะคณาจารย์มีชื่อเสียงโอ้ ดังมากเลยนะเป็นจำนวนมากยกย่องว่าเป็นคนดีมีประสบการณ์มากมีชีวิตหลายสมัย ล่วงการผ่านวัยมาก ทำให้พระองค์เบิกบานพระทัย ท้าวเธอก็นิ่งเงียบ อีกรูปหนึ่งอีกอมาตย์อีกคนหนึ่งก็บอกขอเดชะ พระครูมักกะลิโคสารเป็นเจ้าคณะเป็นอาจารย์โอ้เกียรติยศก้องไกล นะ คนเคารพนับถือยกย่องมาก มหามาตย์ไอ้ พระเจ้าชาติสูก็นิ่งเงียบอีกอีกคนนึงก็ว่าพระครูวักกะลิ ครูอาชิตะเกศกัมพลนะก็เงียบอีก อีกคนบอกกัจจายนะ ก็เงียบเงียบอีก อีกองค์อีกคนหนึ่งราชมาตย์คือราชมาตย์หลายๆคนก็ต่างก็เสนอไง เขาศรัทธากันใดเขาก็เสมอไป ขอเดชะครูสัญชัยเวท เวทบุตร เป็นเจ้าคณะอาจารย์คนเลื่อมใสมาก ท่านก็อีกคนบอก พระครู นิโคลนาตบุตรโอ้สุดยอดว่างั้นนะ คนเขานับถือเคารพนับถือมากนะ ก็นิ่งอีกพระองค์ก็นิ่งอีก แล้วก็หันมาหมอชีวกโกมารภัจก็นั่งนิ่งไม่ไกลจากอชาตศัตรู ท้าวเธอตรัสหมอชีวกว่าสหายชีวกทำไมท่านนิ่งอยู่เล่า หมอชีวกโกมารภัจตอบว่าขอเดชะ พระผู้มีพระภาค พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้ตรัสรู้ด้วยชอบพระองค์เองประทับที่สวนมะม่วงของข้าพุทธเจ้า พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป พระองค์กิตติศัพท์มากมายถึงพร้อมด้วยวิชาจรณะ เสด็จไปดีแล้วรู้แจ้งโลก เป็นเทวดา ทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเป็นเสด็จเข้าไปเฝ้าพระองค์ เถิดจะได้เบิกบานใจ ท้าวเธอจึงรับสั่งว่าถ้าเช่นนั้น คือ คือท่านไปเฝ้าพวกที่บอกมาแล้วอ่ะไปดูมาแล้วปรากฏว่าอ้างเหตุอ้างผล หลบเลี่ยงไปมา คือพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ ธรรมะที่พิสูจน์ไม่ได้ท่านต้องการที่ว่าคุยกับสมณะที่ ที่พิสูจน์ได้ที่เห็นประจักษ์ ท่านจนสั่งจัดเตรียมขบวนรถช้าง เถิดสหายชีวกก็เลยพากันไป สั่งให้เตรียมช้างพังห้าร้อยเชือกนะ สตรีห้าร้อย ช้างพัง ช้างพัง เชือกละหนึ่งคนโอ้ผู้หญิงนั่งช้างเชือกละหนึ่งคนแล้วทรงช้างพระที่นั่ง มีผู้ถือคบเพลิงเสด็จออกราชกุออกจากกรุงราชคฤห์ ขณะนั้น ก็เข้าไปในสวนมะม่วงเท้าเธอหวาดระแวง พระโลมชูนชัยนะคือคือ มันเงียบสงัดเนี่ย จึงตรัสถามหมอชีวก ว่าสหายชีวกท่านไม่ได้หลอกเราไม่ได้ลวงเราไม่ได้นำเรามาให้ศัตรูดอกเหรอ ภิกษุสงฆ์ตั้งพันสองร้อยสิบรูปทำไมจึงไม่มีเสียงจามเสียงแอบไอเลย เงียบสงบไม่ใช่มาฆ่าเหรอ นะหมอชีวกทูลกระหม่อม พระองค์โปรดอย่าได้ทรงหวาดระแวงไปเลยข้าพเจ้าไม่ได้หลอกพระองค์ ไม่ได้ลวงพระองค์ไม่ได้นำพระองค์มาให้ศัตรูฆ่าหรอก เข้าไปเถิด ที่มีแสงสว่างประทีป ตาม ที่อยู่ในหอ ในในในหอที่นั่งอ่ะ ท้าวเธอก็เสด็จขบวนไป แล้วก็เสด็จลงจากช้างพระที่นั่งเข้าไปประตูหอนั่งตรัสถามหมอชีวกว่าสหายพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ไหนเล่าขอเดชะ ประทับนั่งพิงเสากลาง หันพระพักตร์ไปที่ทิศตะวันออก ของหน้าภิกษุสงฆ์นั่นแหละคือพระผู้มีพระเจ้า หันหน้าไปทางภิกษุสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูปนั่นแหละ นั่นแหละองค์นั้นแหละพระพุทธเจ้าแหละ แสดงว่าพระพุทธเจ้าภิกษุสงฆ์เหมือนกัน หัวโล้นเหมือนกันไม่ใช่มีหัวปุ่มหัวแหลมหัว ม้วนอะไรไม่ใช่ ปงผมเหมือนกันหมดแหละ เนี่ยพิสูจน์ได้ไหมเนี่ยพิสูจน์ข้อนี้ก็พิสูจน์ว่า ปงผมเหมือนกัน ไม่มีหัวแหลมหัวปุ้มหรอก อาจารย์สุโรก็เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้เป็นพระเจ้า และประทับยืนณสมควรทรงชำเลืองเห็นภิกษุสงฆ์สงบนิ่งเหมือนสระน้ำใสจึงเปล่งอุทานว่า ขอให้ ขอให้ราชกุมารของเราอะ จงมีความสงบ เหมือนพระสงฆ์ อย่างนี้เถิด เด็กนะพระราชกุมารก็สนเจ้าเจ้านะว่าเออภิกษุสงฆ์นี่เรียบร้อยนะ อยู่ก็ตั้งพันกว่าคน พอไหว้ภิกษุนั่งที่สมควรก็ถามว่าข้าทรงพระเจริญ หม่อมฉันขอโอกาสถามปัญหาบางอย่าง กับพระผู้เป็นพระเจ้า พระเจ้าโปรดตอบปัญหาหม่อมฉัน พระเจ้าตรัสว่า เชิญถามตามประสงค์เถิดมหาบพิตร อาชาติศัตรูได้ถามว่า ข้าพระผู้เจริญอาชีพที่เป็นศิลปะเหล่านี้คือพลช้างพลม้าพลรบพลธนู นะ คนเหล่านั้นได้ผลจากอาชีพศิลปะเห็นประจักษ์มาเลี้ยงชีพในปัจจุบัน ก็เลยได้บำรุงตนเองบิดามารดา บุตรภรรยาบำเพ็ญ ทักษิณาในสมณพราหมณ์ซึ่งมีผลมาก ไม่ให้มีอารมณ์ดีสุขผลให้เกิดสวรรค์พระองค์จะทรงบัญญัติความแห่งพระที่เห็นประจักษ์ได้ยังไง เนี่ยอาชีพต่างๆเนี่ยเขาก็มีผลเห็นก็นำวิชาชีพมาเลี้ยง เลี้ยงบิดามารดาลูกหลานแล้วของพระองค์อ่ะ นะ แล้วของพระองค์อ่ะ บำเพ็ญมีผลให้อารมณ์เป็นอารมณ์ดีมีสุขเกิดในสวรรค์ พระองค์บัญญัติผลแห่งความเป็นสมณะ ของการปฏิบัติแล้วไปเกิดในสวรรค์ได้ปัจจุบันได้บ้างไหม ที่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อจะ เพื่อจะสิ้นภพจบชาติ เพื่อจะเป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าตัดวัฏสงสารให้เห็นประจักษ์ได้ไหม ให้ผมเห็นได้ไหมว่างั้นเถอะ พระเจ้าตรัสตอบว่ามหาบพิตรจำ ปัญหาข้อนี้ตรัสถามพระอื่นมาบ้างไหมโอ้ยผมถามมาเยอะแล้ว นะ เขาตอบว่าไงมั่งล่ะ สถานที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบนี่นะ ถ้าอย่างนั้นเชิญพระองค์ตรัสเถิด อ่าเอาอันนี้ตอนนี้ ก็นี้พูด ลัทธิต่างๆเอากัสสปะล่ะ ลัทธิของครูปุรณกัสสปะเป็นยังไง หลักของท่านก็คือเมื่อบุคคลทำเองให้ผู้อื่นทำ ตัดเองให้ผู้อื่นตัดเบียดเบียนเองให้ผู้อื่นเบียดเบียนทำให้เศร้าหมองเองใช้ผู้อื่นทำให้เศร้าหมองทำให้ลำบากเองหรือใช้ผู้อื่นทำให้ลำบากดิ้นรนเองใช้ผู้อื่นให้ดิ้นรนฆ่าสัตว์ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ ปล้นเขาพูดเท็จ ไม่จัดว่าเป็นบาป <laughs> บอกไม่บาปหรอก ทำอย่างนั้นน่ะผิดศีลผิดธรรมฆ่าใครไม่บาป บุคคลใช้จักร แม้นหากบุคคลใช้จักรมีคมดุจมีดโกนสังหารสัตว์ในปฐพีเป็นดุจลานตากเนื้อให้เห็นเป็นกองเนื้อเดียวกันเขาย่อมไม่มีบาปที่เกิดจากกรรมนั้นไม่มีบาปมาถึงเขา หากบุคคลนั้นไป ฝั่งขวาแม่น้ำคงคาฆ่าเองใช้ผู้อื่นฆ่า ตัดเองใช้ผู้อื่นฆ่าเบียดเบียนเคยฆ่าคนก็ไม่บาปไม่มีผลว่างั้น ทำอะไรไม่มีผลหรอก หม่อมช้ำถามถึงผลแห่งความเป็นพระครูกุศปะกับตอบเรื่องที่ทำแล้วไม่เป็นอันทำ คือทำแล้วไม่มีผล หม่อมฉันจึงไม่เลื่อมใส ทำแล้วไม่เป็นอันทำเปรียบเหมือนเขาถามเรื่องมะม่วงกับตอบต้นขนุน สัมปะลออะไรมันไม่รู้ขนุนสัมปะลอ หรือถามเรื่องขนุนสัมปะลอ สัมปะลอกเออสัมปะลอกับตอบเรื่องมะม่วงหม่อมหม่อมฉันจะคิดว่าคนระดับเราจะลุก <laughs> จะลุกลานนักบวชพวกเนี้ย ในราชอาณาเขตของเรา มันไม่สมควร แต่ก็ไม่ ไม่ไม่ยินดีว่างั้นเถอะ และก็ไม่เปล่งวาจาแสดงความไม่พอใจออกมา เมื่อไม่ยึดถือไม่ใส่ใจกล่าวนั้นก็ลุกจากที่นั่งไป เนี่ย ลัทธิกันนี้เขาว่ากันอย่างนี้ไม่ทำแล้วไม่เป็นธรรมไม่บาปหรอก ทำอะไรก็ทำไป อ่าทีนี้ ครูมัคคลิโกสารล่ะ อ่า ครูมัคคลิโกสาร หม่อมฉันถามครูมัคคลิโกสารตอบว่ามหาบพิตรความเศร้าหมองของสัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยหรอกสัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเองความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์เอง ไม่ใช่เพราะการกระทำของอนเร็วไปหรือเปล่า มันภาษาง่ายๆแต่มันก็เร็ว เข้าใจได้ ไม่ใช่เพราะการกระทำของตนและไม่ใช่การกระทำของผู้อื่น ไม่ใช่การกระทำของมนุษย์ไม่มีใครกระทำไม่มีความเพียรไม่มีความสามารถของมนุษย์นะ สัตว์จะฆ่าทั้งปวงสัตว์ไม่มีอำนาจไม่มีกำลังไม่มีความเพียรผันแปรไปตามโชคชะตา ตามสถานการณ์สังคมตามลักษณะเฉพาะตน คือเรื่องอะไรจะเกิดก็ผันแปรไปตามตามเรื่องของมันนะ คนพาลและบัณฑิตพากันเที่ยวเวียนว่าย ไปแล้ว จักทำให้สุด ทุกข์ได้เอง เหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นนะไม่มีใครทำไม่มีอะไรหรอก เราจะทำถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้เองว่างั้นนะ ก็จะไม่ไม่มีความสุขที่ทุกข์ทำให้สิ้นลงไปไม่มีนะ ไม่มีการเลื่อนสูงเลื่อนลงต่ำเหมือนกินได้ที่ถูกขว้างย่อมขี้คายออกไปเองฉะนั้น ความบริสุทธิ์ของเพราะเวียนว่ายตายเกิดเปรียบเหมือนเขาถาม เรื่องมะม่วงกับตอบเรื่องขนุน ถามอีกเรื่องตอบอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าคนนี้เขาก็บอกว่า นะ คือ มันจะทำที่สุดแห่งทุกข์เอง เป็นอะไรก็เป็นทำอะไรก็ทำไป ด้วยถึงที่สุดแห่งทุกข์เอง ท่านก็ไม่พอท่านก็ไม่ยินดี อ้าวแล้วพระครูอชิตะเกตกำพลล่ะ บอกว่าลัทธิหลังตายแล้วเป็นอัตตาขาดศูนย์ ตายแล้วก็ศูนย์เอง หม่อมฉันถามว่า พระครูอชิตะเกตกำพลตอบว่ามหาบพิตร ทานให้แล้วไม่มีผลยันพิธีแล้วไม่มีผลหรอกเส้นสวงไม่มีผล ผลแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีบิดาบรรดาไม่มี นะ ก็บอกถามอีกเรื่องตอบอีกเรื่องสรุปว่าคุณทำกรรมอะไรเนี่ย ไม่มีผลทานก็ไม่มีผล ยันพิธีก็ไม่มีผลเส้นสวงคือมิจฉาทิฏฐิเต็มที่นะ ก็เลยไม่ชื่นชม ถามพระครู ปักกุทะกัจจายนะ ก็ถามอีก เมื่อบ่อมฉันถามว่า ถามครูปักกุทะกัจจายนะตอบว่ามหาบพิตรสภาวะเจ็ดกองนี้ไม่มีผู้สร้างไม่มีผู้สร้างไม่มีผู้บันดาลไม่มีผู้เนรมิตไม่มีผู้เนรมิตไม่มียั่งยืน มั่นคงดุจ ภูเขาดุจสารเนียดไม่หวั่นไหวไม่ผันแปร คือไม่มีผู้สร้างหรอกอะไรแต่ไม่มีผู้บันดาลนะ ไม่มีอะไรก่อให้เกิดสุขให้ทุกข์หรอก <coughs> หรือสุขและทุกข์แก่กันและกันหรอกไม่มีอะไรนะ ไม่มีผู้สร้างไม่มีผู้บันดาลไม่มีผู้เนไม่มีผู้เนไม่มียั่งยืน เป็นดุจเขาเสาเหล่านี้มันมั่นคงมันอย่างนี้แหละ ก็ไม่ชื่นชม กลับตอบเรื่องขาดศูนย์ มันจะขาดศูนย์ไปเองคือ คุณจะทำอะไรก็ทำจะนิพพานไปเองแหละ ไม่ต้องทุกข์เดือดร้อน ก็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 นั่งนิ่ง อ่ะพระครูนิครนนาถบุตรล่ะ ลัทธิถือว่าการทรมานตนเองเป็นการเผากิเลส นิคนโลกสำรวมด้วยการสังวรสี่อย่างคือเว้นนะ น้ำดิบทุกอย่างในองค์นี้เขาก็บอกเว้นน้ำดิบทุกอย่าง ประกอบกิจเว้นจากบาปทุกอย่างล้างบาปทุกอย่าง รับสัมผัสทุกอย่างโดยไม่ให้เกิดบาปนิคนสำรวมการสังวรสี่อย่างดังนั้นบัณฑิตจึงรู้ว่า พูดถึงที่สุดสำรวมแล้วตั้งมั่น หม่อมฉันถามผลแห่งความเป็นสมณะ ก็ตอบเรื่องสังวรสี่อย่าง นะ ถามเรื่องผลของการที่ท่านได้บวชได้ผลอะไรบ้างที่ได้เห็นน่ะ กลับบอกว่า ให้สังวรสี่อย่าง ก็ถามผลได้ไง บอกให้สังวรคือคือเขาถามผลผลที่ที่ที่คุณปฏิบัติเนี่ยมันได้ผลอะไร เขาก็บอกว่า เขาปฏิบัติว่า เว้นดื่มน้ำดี นะ ทำกิจทำบาปไม่ทำบาปทุกอย่าง นะล้างบาปทุกอย่างสัมผัสทุกอย่างโดยไม่ให้เกิดบาปนะ เนี่ย คือถามว่าผลที่คุณมาบวชคุณได้ผลอะไรที่เห็นที่ที่จะเห็นได้อ่ะกับบอกวิธีทำ อ้าว สัญชัยอ่ะเวรัตบุตรล่ะ นะก็ไปถามอีกข้าพระองค์ก็ ไปถามครูสัญชัยเวรัตบุตร โลกหน้ามีจริงหรือหากอาตมาภาพมีความเห็นว่ามีจริงก็ทูลตอบว่ามีจริงอาตมาบอก ถ้าอาตมาภาพมีความเห็นว่า อย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่ใช่ก็ตอบอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนั้นก็ไม่ใช่ไม่มีจริงก็ตอบไม่มีจริง คือไม่แน่นอนน่ะ หลบเลี่ยงไปมาถามไปอย่างหนึ่ง โลกนี้มีไหม ถ้าคุณเห็นว่าไม่มีไม่มีก็ไม่มี มีก็มี ว่างั้นเถอะ ครูสัญชัยเวทรบุตรเนี่ยกลับตอบหลบเลี่ยง หลบเลี่ยงไปมาไม่แน่นอน นะ ผลก็เลยไม่ได้คำตอบว่าผลที่คุณปฏิบัติหลบเลี่ยงไปมาไม่แน่นอนเนี่ย ผลเป็นยังไง ฉันถามให้ผลเห็นประจักษ์ ทีนี้ พุทธเจ้าตรัสว่า ถ้ามาบวช นะ เธอก็ละไอ้ไอ้นั่นแล้วเธอก็ละ ญาติพี่น้องปลงผมและหนวดบวชเป็นบรรพชิตเนี่ย ถ้าได้บวชนะ บวชเป็นบรรพชิตเนี่ย แต่เราก็ไม่ต้องทำงานทำการ นะคนก็จะมาทำทานให้ จะเลี้ยงดู นะ แล้วพระก็คุ้มครองสันโดษในอาหาร ประทังความหิว และผ้าคลุมกายพอมีพอได้เป็นคนมักน้อยสันโดษ นะ แล้วคนเขาก็จะ เอาดูแลเอง ข้อที่สอง ชาวนาข้าบดีที่ต้องเสียภาษีพอมาบวชแล้วไม่เสียภาษี ข้อสาม ที่เห็นประจักษ์พระเจ้าตัวว่าไอ้ที่เห็นประจักษ์มากกว่านี้มีไหม ว่างั้นนะมี เจ้าบอกมี ข้าบดีบุตรข้าบดีหรือหรืออนุชน ผู้เกิดภายหลังในตระกูลใดตระกูลหนึ่งสดับฟังและเกิดศรัทธากับตถาคต เมื่อมีศรัทธาก็ย่อมตระหนักว่า นะ การที่เราอยู่ครองเรือนธรรมดาไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องอึดอัดและอามันเสียชาติเกิด เพราะงั้นนะนะ มันไม่มีประโยชน์ กินแล้วขี้สืบพันธุ์นอนมันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉาน ทางที่ดีควรปฏิบัติธรรมเพื่อละหน่ายคลาย นะเพื่อความปลอดโปร่ง การกระทำ บูดครองเรือนเนี่ย มันไม่มีทางบริสุทธิ์ไปได้เลยเพราะทำตามใจ จะให้บริสุทธิ์ดูสิสังขัดไม่ใช่จะทำได้ได้โดยง่าย ก็เลยมาปฏิบัติธรรม ในที่สุดก็มาบวชได้ก็บวชเขาก็ละทิ้งโภคทรัพย์ใหญ่น้อยเครือญาติใหญ่น้อย ปลงผมและหนวดห่มผ้ากาวซัดออกเรือนบวชเป็นบรรพชิต นี่บวชแล้วหรือปฏิบัติธรรมแล้วไม่ได้บวชปฏิบัติธรรมนี่แหละก็มีการสำรวม สำรวมสังวรในปฏิโมกข์หลักธรรม นะสำรวมในในหลักธรรม นะ มีปริญญาและโคจร นะ คือไปไหนก็เอาหลักธรรมเป็นหลัก นะพึ่งตนพึ่งธรรม นะ เห็นภายในโทษแม้เล็กน้อยสมาศึกสมาทานศึกษาในสิกขาบท สิกขาบทคือศีล ที่ให้เว้นที่ให้เลิกที่ให้ขาดนะศึกษาตรงนี้ นะ ก็ทั้งกายกรรมวจีกรรม ต้องให้เป็นกุศล มีอาชีพที่บริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยศีล คุ้มครองในทวารอินทรีย์ทั้งหลาย ต้องคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ไปติดไม่ยึดไปผูกพันไง นี่ปฏิบัติอย่างนี้ สมบูรณ์ด้วยสติและสัมปชัญญะสันโดษมีสติสำนึกและสันโดษมากน้อยสันโดษไม่เบียดเบียนใคร นะแล้วก็ถือศีล อ่าศีลเท่าไหร่ก็ว่าไปถ้าเป็นพระก็สี่สิบสามข้อ ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็ห้าข้อ สูงขึ้นมาหน่อยก็แปดศีลแปดศีลสิบ สูงสุดก็ สี่สิบสามข้อเป็นนักบวช ไม่ใช่สองร้อย ไม่ใช่วินัย นะนี่เป็นศีลทั้งหมดนี้คือศีลของภิกษุ ภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัย เนี่ยถ้าถือศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยอันตรายจากการสูญอินทรีย์เลย เปรียบเหมือนกับสัตว์ อ่ะสมมติเราเราติดเราติดเราเลิกยาบ้า เราติดยาบ้า เราเห็นโทษภัยของยาบ้าเราก็เลิกเราเราต่อไปนี้กูจะเลิกตั้งศีลเวรมณีมัน นะเราสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำกุศลไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันกับยาบ้าอีก เรื่องอะไรที่เธอติดนะ แล้วเธอทุกข์กังวลกับมันนะ เธอก็ถือศีลเวรมณีมัน พระเจ้าบอกว่าก็จะไม่ประสบอันตรายจากการสำรวมศีลเลย เปรียบเหมือนกษัตริย์ได้รับพุทธาภิเษกเป็นพระราชากำจัดข้าศึกได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยจากข้าศึกเลย นะ มีมีศีลขันธ์ไม่มีโทษภายในชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ แล้วก็สำรวมอินทรีย์ ทัก <laughs> เอาไป ก็ขออภัยนะอาตมาศึกษากับอาตมาเนี่ย เหมือนศึกษาจากพระไตรปิฎกแล้วเราเธอพิสูจน์เราเองด้วย มันเห็นประจักษ์จริงๆพระเจ้าต้องเห็นประจักษ์ เราปฏิบัติธรรมต้องเห็นประจักษ์ ไม่ใช่ ถามมะม่วงตอบอะไรขนุนกำมะลอ ถามผลของการปฏิบัติ มันจะพ้นทุกข์ได้จริงพูดได้ง่าย แต่ปฏิบัติให้ถูกแล้วกัน อ่ะวันนี้เขาไปคำหน้าวันนี้ก็พอสมควรเวลาในโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตตรงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตตรงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ จะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ